ก่อนที่คู่บ่าวสาวจะเข้ามานะครับ เราก็มี
ซุ้มดอกไม้นะคะ
ใช่ครับผม
จากเพื่อนของเจ้าสาวนะคะ
เจ้าสาว
จะมาทำซุ้มดอกไม้
ครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้กับพี่อ้อยและพี่คลื่นครับ ช่างเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยครับ จริงๆเลยครับ สวยครับ ครับบ่าวสาวของเรานะครับแม่พระเอกและนางเอกของพวกเราทุกคนนั้นสง่างามมากๆเลยนะครับ
สวยและหล่อมากๆ
มาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือครับ
เป็นภาพที่สวยงามและหาดูได้ยากมากนะคะ
สง่างาม ครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งครับ กระบี่แทน องค์กษัตริย์ ฉับเหนือเก่ง ปกป้องเทพ ปกป้องแคว้น แดนสยาม จากพระหัตถ์อัศวิน น้อมนำตาม มิเกงขาม รุกปราบปราม ผ่านภัย สองมือกุม ลอดซุ้ม กระบี่ซ่า นิมิตทาง คู่ภิรมย์ สมศักดิ์ศรี สู่รั้วงาม สามสมอ ดี จากใจของเพื่อนน้องพี่ สีนายเรือ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้ง และขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีอันเป็นมงคลนี้ครับ
How to be brave? How can I love another way? Two, four, watching you stand alone. All of my dark
เพื่อ เพื่อเป็นพิธีการที่สำคัญ นั่นก็คือการ จุดเทียน เทียนทั้งสามเล่ม จะอยู่เคียงกัน เวลาคู่บ่าวสาวจุด ก็จะจุดเล่มซ้ายก่อน
ค่ะ จากนั้นนะคะคู่บ่าวสาวก็จะตัดเค้กมงคลสมรสค่ะ ซึ่งเค้กนี้ก็มีความหมายว่า ต่อให้เกิดอุปสรรค ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้ามากมายสักเพียงใดนะคะ ทั้งสองท่านก็ยังคงจะจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างราบรื่นเสมือนกับการ
สุดนะครับ ขนมหวานชิ้น
โอเคครับเอามือปิดปากครับมาหนึ่งสองสามโอเคครับบายบายโอเคมาหนึ่งสองสาม โอเคครับนี่โบกมือให้กล้องครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ มาหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเคยิ้มเล่นกับกล้องได้เลยจ้า อีกรอบนึงครับมองไว้จ้าโอเค
พี่ๆทุกคนก็ตามหาสอง ตั้งแต่เด็กจนโตมุมมองแต่ละเรื่องมันก็จะ
เขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เขามีศิลปิน
กินได้เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะว่าไปเลยค่ะ ของเจ้าสัว แต่เจ้าสัวกินข้าวหมกข้าวมันไก่อิ่มแล้ว
แสงสวยเลยแต่จอนี้มันไซส์มันไม่ปกติเลย
คนของกองทัพเรือ
ที่แท้จริง อยู่ที่ผิว ก็พอ ที่จะ
ก็ต้องบอกว่าคนที่ใช่อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ต้องเจอกันนะคะ อ้อยเจอพี่คลื่นครั้งแรก
ใช่ไหม ไม่ก้อย
<laughs> ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
คนที่ใช่อยู่ห่างไกลที่ไหนก็เจอกัน
ผมเจอเขาครั้งแรกตอนที่ผมเป็นผู้ช่วยทูตทหารเรือ
คนที่ใช่อยู่ห่างไกลที่ไหน
ว่าจะไปอะไรยังไง สุดท้ายก็มีพี่ท่านหนึ่งค่ะให้ contact ไลน์มาบอกว่าถ้าไปที่นู่นแล้วพบอุปสรรคปัญหาใดๆก็ให้ติดต่อพี่ทหารเรือท่านนี้นะคะ
เหตุเกิด เหตุเกิดทั่วประเทศแหละ
จากนั้นก็
ปกครองอ่ะ
เลย
เอา